สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ลูกหลานพญานาคนะคะ ต้องฟังคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่บารมี รู้ว่าตัวเองมีคู่บารมี หรือสงสัยว่าตัวเองมีคู่บารมีนะคะ แล้วกำลังนะคะประสบปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอยู่นะคะ วิธีขอเบิกทรัพย์จากคู่บารมี ทำไมถึงแนะนำให้เบิกทรัพย์จากคู่บารมี คือจริงๆเนี่ยพี่มิ้นก็ ศึกษาธรรมะนะคะ ศึกษาธรรมะแล้วเราก็รู้นะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ศาสนาของการขอพร หรือจริงๆ พระพุทธศาสนาเป็นหลักของความจริงเนี่ยแหละนะคะ ไม่ได้เป็นศาสตร์ของความเชื่อนะคะ ไม่ได้เป็นศาสตร์ของความเชื่อที่ไม่เชื่อในการขอพรนะคะ แต่ว่าที่ไม่ได้เน้นนะคะ ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการขอพรก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของบุญของบาปของตนเองนะคะ ถ้าเกิดเราเคยสร้างเหตุปัจจัยไว้ สร้างทานบารมีไว้นะคะ สิ่งนั้นจะกลับมาหาเราเองนะคะ ต่อให้เรานะคะ ต่อให้เรากราบไหว้นะคะ สร้างเครื่องบวงสรวงเต็ม steam เลย1ล้านบาทนะคะ ถวายลูกแก้ว สร้างองค์พญานาคนะคะ เป็นล้านล้านบาทนะคะ สร้างพญานาคไว้เต็มบ้านเลย แต่ไม่มีบุญนะคะ เราก็ได้แค่สร้าง เราก็ได้แค่กระแสพลังงานแห่งความอบอุ่นใจ แต่เราก็จะไม่ได้ทรัพย์จากพญานาคนะคะ เพราะบุญของเราไม่เพียงพอนะคะ บุญเราไม่เพียงพอด้วย เหตุปัจจัยที่เคยเกื้อกูลกับท่าน นะคะ พี่มิ้นไม่ได้หมายถึงเหตุปัจจัยที่เคยเป็นญาติกับท่านนะคะ คนละเหตุปัจจัยนะเขาเรียกว่าคนละเหตุ ภาษาธรรมะเรียกว่าคนละเหตุ คนละเส้นทาง การเป็นญาติก็คือการเป็นญาติก็คือเป็นเหตุหนึ่ง การเป็นญาติหรือไม่เป็นญาติแต่เคยช่วยเหลือการงานก็เป็นอีกเหตุหนึ่ง ดังนั้นเมื่อไม่มีเหตุแห่งการช่วยเหลือการงานกันไว้นะคะ คุณจึงไม่มีเหตุที่จะได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งนั้นจากองค์พญานาค ดังนั้นนะคะ เราจะต้องพึ่งพาบุญกุศลของตัวเอง แต่วันนี้ที่พี่มิ้นทำคลิปเรื่องของการขอทรัพย์ ขอความช่วยเหลือจากคู่บารมีก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่เป็นคู่บารมีขึ้นชื่อว่าคู่บารมีเนี่ยแปลว่าต้องสั่งสมบุญมาด้วยกันนะคะสั่งสมบุญมาด้วยกันเพียงพอ สั่งสมความผูกพันมาด้วยกันเพียงพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสนะคะที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือเคยช่วยเหลือกันไว้ เส้นทางเหตุที่เคยช่วยเหลือกันไว้เนี่ยมันจึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากนะคะ ดังนั้นเราจะคอยช่วยเหลือกับใครเอ๊ะเราจะขอความช่วยเหลือจากใครอะเราจะขอความช่วยเหลือจากท่านผู้มีอิทธิพล ซึ่งโอเคท่านอาจจะเมตตาเรา แต่ว่าท่านมีคนต้องช่วยมากมายอะนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้เป็น list หรือคิวที่ท่านจะมาช่วยเพราะท่านช่วยไม่ไหวหรอกอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราขอความช่วยเหลือจากคนที่เราเคยมีบุญคุณไว้ เราเคยช่วยเหลือการงานกิจการการงานไว้ แถมยังเป็นคู่รักเราอีกต่างหากโอกาสส่งผลมีมากนะคะ โอกาสที่จะสำเร็จมีมาก ดังนั้นนะคะ อธิษฐานเลยกับคู่บารมีนะคะ ดูก่อนนะดูสถานะตัวเองก่อน เรากำลังมีคู่อยู่ในปัจจุบันมนุษย์หรือเปล่า ถ้ามีคู่ปัจจุบันในเมืองมนุษย์ต้องขอขมาท่านก่อนนะคะขอขมาองค์คู่บารมีนะคะจะอุกาสะอะไรก็ตามแต่นะคะในการบทขอขมาขมามิพันเตหรืออะไรต่างๆนานาไปเอาบทบาลีนะคะเทพเนี่ยเขาใช้ภาษาท่านชอบฟังภาษาบาลีนะคะดังนั้นอ่ะไปเอาบทนะคะ บทขอขมากรรมนะคะเปิดในเน็ตที่ไหนก็ได้นะคะพูดภาษาบาลีนิดหนึ่งนะคะแล้วก็จากนั้นพูดภาษาไทยพูดภาษาใจนะคะภาษาอะไรที่เราจะเข้าใจที่สุดนั่นแหละจะทำให้จิตเรามีพลังนะคะไม่มีแพทเทิร์นไม่มีแบบฟอร์มนะคะขอขมาไปเลยนะคะกรรมใดนะคะ ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านไว้ต่อองค์คู่บารมีของข้าพเจ้าไม่ว่าท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดนะคะขอบุญกุศลต่างๆที่ข้าพเจ้าได้เคยทำกระทำไว้มานะคะขอให้ท่านมารับบุญมาอุดมาน้อมอนุโมทนาบุญในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยทอดผ้าป่าที่วัดนั้นวัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้เคยไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะที่นั่นที่นี่นะคะขอบุญนี้จงสำเร็จแด่ท่านนะคะและหากเคยล่วงเกินท่านไว้ก็ขอให้ท่านงดโทษอดโทษให้ต่างฝ่ายต่าง เวียนว่ายตายเกิดกันด้วยความไม่รู้ด้วยอวิชชาด้วยโมหะด้วยกิเลสและด้วยการหมดบุญต่อกันจึงทำให้แยกจากกันจึงทำให้พรากจากกันต้องขอขมากรรมที่ภพนี้ชาตินี้ข้าพเจ้าได้มีคู่ครองของข้าพเจ้าในภพภูมิเดียวกันแล้วต้องขอขมากรรมนี้ต่อท่านหากทำให้ท่านเสียใจเสียน้ำอกน้ำใจแต่ก็ขอให้ท่านได้มาช่วยข้าพเจ้าสร้างกุศลขอให้ท่านมาสร้างกุศลผลบุญกับข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีเรื่องเดือดร้อนจุดๆๆใดๆก็ว่าไปนะคะข้าพเจ้ามีเรื่องเดือดร้อนเรื่องการเงินตรงนี้หากท่านนะคะยังคงมีความรู้สึกเมตตาข้าพเจ้าอยู่นะคะหากท่านนะคะอยากจะใช้โอกาสนี้ในการต่อยอดสร้างบุญกุศลสร้างบารมีอยู่ได้โปรดนำพาทรัพย์สมบัติที่ข้าพเจ้าและท่านได้เคยร่วมสร้างไว้ด้วยกันนะคะขอโปรดจงกลับคืนมาแปลงมาเป็นทรัพย์มนุษย์นะคะเพื่อมาช่วยเหลือข้าพเจ้าเรื่องปากท้องด้วยเถิดนะคะให้ทำแบบนี้พี่มิ้นไม่มีแพทเทิร์นนะอันนี้พี่มิ้นพูดคิดเมื่อกี้ก็พูดเมื่อกี้นะคะดังนั้นเพราะว่าพี่มิ้นพูดภาษาใจนะคะพูดภาษาใจดังนั้นเราแต่ว่าบางคนภาษาใจแล้วนึกไม่ออกนึกไม่ออกเราต้องค่อยๆนึกต้องคิดด้วยสตินะคะต้องคิดด้วยสติค่อยๆช้าๆไอ้พูดติดขัดเราไม่เป็นไรหรอกนะคะท่านเข้าใจนะคะเราไม่ใช่นักพูดเราไม่ใช่พราหมณ์โหราที่จะมาแบบพูดอะไรพวกนี้คล่องๆพี่มิ้นก็ไม่ใช่เหมือนกันเวลาเราจะดำเนินการพิธีกรรมหรืออะไรพี่มิ้นก็พูดไม่ได้คล่องอะไรมากหรอกนะคะแต่เราอาศัยเจตนาที่ดีนะคะอาศัยความตั้งใจนะคะที่ดี นะคะเราก็ผลิตไปผลิตคำพูดไปเราก็ตอนนี้เรามีคู่นี่หว่าถ้ามีคู่ท่านก็อาจจะเสียใจเราก็ขอโทษท่านที่เสียใจไอ้ที่เรามามีคู่เพราะเราจำท่านไม่ได้ใครจะไปรู้ว่าชาติก่อนมีคู่บารมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดไปตรงๆอ่ะพูดไปตรงๆอ่ะนะคะเทพไม่ชอบมายานะคะเทพไม่ชอบมายาสาไถเทพไม่ชอบอะไรที่ปรุงแต่งอะไรมากมายอ่ะเทพชอบคนบ้านๆอ่ะคนบ้านนอกบ้านนอกอ่ะนะคะที่แบบว่าซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบอะไรที่สวยหรูมากมายแต่ว่าที่ชอบภาษาบาลีเพราะเคารพพระพุทธเจ้านะคะดังนั้นเอาภาษาบาลีนำก่อนนะคะ เนี่ยเป็นวิธีเป็นเคล็ดลับเลยนะคะมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะคะขอไปเรื่อยๆขอไปเรื่อยๆอย่างพี่มิ้นก็ขอกับเสด็จพ่อเพชรแบบเนี้ยนะคะเพราะว่าพี่มิ้นรู้ว่าพี่มิ้นเคยสร้างบุญบารมีมากับท่านไว้ท่านพาไปดูแต่ว่าโอเคเรายังขอนี่ขนาดขอแล้วนะเนี่ยสร้างพญานาคก็เต็มบ้านแล้วนะเนี่ยพี่มิ้นก็ยังไม่ใช่เศรษฐีมหาเศรษฐีเลยเพราะท่านก็พาไปดูท่านก็เล่าให้ฟังย้อนให้ดูเหมือนกันว่าเราเกิดมาหลายภพหลายชาติเนี่ยมันไม่ได้สร้างบุญอย่างเดียวนะมันสร้างบาปไว้ด้วยมันสร้างวิบากเคยทำอย่างนั้นอย่างนี้กับคนอื่นไว้ด้วยทำให้คนอื่นเดือดร้อนทรัพย์สมบัติมันจึงแบบว่าขัดถูกขัดแล้วขัดอีกบุญมาไอ้กรรมก็ตัดรอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจึงได้แค่กระท่อนกระแท่นแค่ประมาณเนี้ยเอาเป็นว่ารอดก็แล้วกันนะคะแต่ไอ้รุ่งเรืองรวยล้นฟ้าอะไรเงี้ยพี่มิ้นเองก็คงไม่มีกับเขาอย่างนั้นหรอกนะคะแต่เราก็ตอนนี้เราก็ไม่ดิ้นรนอะไรละนะคะเอาแค่เราพอเลี้ยงชีพได้ยังชีพได้พอสนับสนุนเกื้อกูลวัดที่เราปฏิบัติธรรมด้วยได้นะคะพอที่จะเป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นด้วยได้แค่เนี้ยนะคะเราก็พึงพอใจแล้วไม่ได้มีหนี้สินอะไรเยอะแยะมากมายแต่ก็ยังมีนะคะแต่ก็ยังมีหนี้สินแต่มันพอทนได้นะคะแบบเนี้ยนะคะเราก็ยังมีทรัพย์เข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเกื้อกูลชีวิตประทังชีวิตไปได้อย่างเงี้ยเราก็โอเคแล้วนะคะเราก็โอเคแล้วขอถากถางทางไปพระนิพพานดีกว่านะคะ สิ่งสำคัญนะคะไม่ว่าจะขอกับองค์คู่บารมีหรืออะไรก็ตามสิ่งสำคัญเนี่ยที่จะทำให้ท่านช่วยเราแล้วเราได้บุญคือเราจะต้องเป็นคนที่ผลิตบุญเราจะต้องเป็นเนื้อนาบุญที่ดีอะนะคะเหมือนทำไมเทพช่วยพระทำไมเทพถึงแบบเหมือนกับพยายามที่จะมาตักบาตรกับพระอริยสงฆ์อะไรแบบนี้ก็เพราะว่าท่านเป็นบุญเขาเรียกว่าเป็นผ้าที่สะอาดเป็นภาชนะที่สะอาดที่จะสามารถมาทำกับคนนี้แล้วมันงอกเงยมันเป็นแปลงนาที่ดินอุดมสมบูรณ์ที่มาหว่านเมล็ดพันธุ์บุญออกมาแล้วเกิดความงอกงามขึ้นมาดังนั้นเราจะต้องผลิตตัวเองเป็นพระอริยบุคคลด้วยเรายังไม่ใช่แต่เราผลิตได้ ทุกอริยบุคคลก็ผลิตมาจากปุถุชนทั้งนั้นดังนั้นนะคะปลูกความเป็นอริยชนให้กับใจเรานะคะมันโลภมันอิจฉาคอยรู้ตัวเปรียบเทียบอีกแล้วอยากได้อยากมีอีกแล้วนะคะเนี่ยกิเลสภายในหลงตัวเองอีกแล้วว่าฉันเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเนี้ยนะคะเนี่ยคือขัดกิเลสไปเรื่อยๆและท่านจะช่วยเราแล้วได้บุญเนี่ยถ้าเกิดเสด็จพ่อถ้าเกิดพี่มิ้นนะคะอยู่ว่างๆนิ่งๆมัวแต่นั่งขอพรนะคะเสด็จพ่อเพชรท่านไปแล้วนะคะท่านก็เมตตาแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราดื้อดึงนะคะท่านมาเพื่อให้พี่มิ้นนะคะถางทางตัวเองผลิตตัวเองเป็นพระอริยบุคคลท่านจึงได้บุญนะคะท่านและตอนเนี้ยนะคะเมื่อทางของเราเนี่ยเริ่มไปได้สวยเริ่มไปได้สวยแล้วท่านมีแต่เรียกบริวารนะคะเรียกเทวดาต่างๆนานามาช่วยเหลือนะคะมาช่วยเหลือมาช่วยกันนะคะในอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วหรืออะไรก็ตามแต่มาช่วยกันลงให้พลังให้พลังให้พลังนะคะเพื่อ ที่จะทำให้ นะคะเกื้อกูลช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือทั้งผู้บูชาช่วยเหลือทั้งผู้ให้บูชาด้วยนะคะเกื้อกูลกันยิ่งยิ่งขึ้นไปทำให้เป็นแปลงนาบุญที่ยิ่งใหญ่สำหรับคณะเทวดาในการให้บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะก็ใครอยากสนใจอยากบูชาอยากได้พลังงานดีๆจากเสด็จพ่อเพชรและเหล่าคณะสัมมาเทวดาก็บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้นะคะที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วจะบูชาองค์เล็กองค์น้อยไปก่อนก็ได้เพื่อให้เปิดทางโชคลาภให้เราก่อนนะคะแล้วก็เมื่อได้โชคลาภแล้วก็ค่อยกลับมาบูชาองค์ใหญ่ๆได้หรือจะบูชาพยัญก่อนก็ได้นะคะก็ขอฝากกันไว้ด้วยขอฝากเป็นธรรมทานสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ